โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมีภาพ <coughs> ไฟล์โลโก้อยู่อันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เอ็น เอส ตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองขยายดูนะครับ ไปที่ สองร้อย <coughs> ตัวนี้จะไม่ชัดนะครับ ไม่ค่อยชัด ภาพมันจะแตก ผมต้องการโลโก้เนี้ยที่เป็นไฟล์เวกเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่แตกสามารถขยายได้ เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ซึ่งไอเดียก็คือเราจะต้องทำภาพตัวนี้ให้กลายเป็นเวกเตอร์โดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Illustrator เข้ามาช่วยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดอยู่ในโปรแกรม Photoshop นะครับ ผมต้องการที่จะเอาโลโก้เนี้ยไปวาดไปทำบนโปรแกรม Illustrator นะครับ ทีนี้ถ้าเราได้ไฟล์มาจากคนอื่นเนี่ย ที่เขาใส่ฟอนต์มาตรงนี้อย่าง เอ็น เอส นี่เป็นฟอนต์ฟอนต์หนึ่งนะครับ ก็จะมีปุ่มตรงสีเหลืองๆตกใจขึ้นตรงตัว T ถ้าผมปิด layer ตัวนี้ออกไป นั่นหมายความว่า layer นี้เป็น เอ็น เอส นะครับ มันมีอักษรไอ้เครื่องหมายตกใจอยู่ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าในเครื่องผมเนี่ยไม่มีฟอนต์นั้นรองรับนะครับ ไม่มีฟอนต์ที่คนสร้างไฟล์เนี้ยสร้างขึ้นมานะครับ ถ้าผมดับเบิลคลิกดูหนึ่งครั้ง ตรงนี้มันจะปรากฏชื่อฟอนต์นะครับ ชื่อ Bill ยา บิล บินยา บินยาเจลฟอนต์นะครับ ทีนี้ผมเอามาพิมพ์ลงใน Notepad นะครับ ตรงนี้ Bill ยาเจลฟอนต์แล้ว Copy นะครับ Copy แล้วผมก็ไป search ใน Google นะครับ search ใน Google อาจจะวางไปเลยนะครับใน ยู อาร์ แอล Enter ตรงนี้ก็คือบินตรงนี้ฟอนต์ตัวนี้มันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ อาจจะเอาตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับผมคลิกดูอันแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นชื่อฟอนต์มานะครับ ขึ้นชื่อฟอนต์มา เป็นฟอนต์ที่เราต้องการที่ใช้ Photoshop เนี้ยนะครับ ฟอนต์เนี้ยนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดมาเปิดเข้าไปที่ Show in Folder นะครับ ผมคลิกขวาแล้วก็ Extract here นะครับ เพื่อแตกไฟล์มาก่อนนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ ชื่อฟอนต์อ่า ไหนล่ะ ตัวนี้บินบินยาเจลนี้ตรงนี้นะครับ อ่าขอโทษดีนะครับ เมื่อกี้นี้ผม extract here ไม่เหมาะนะครับ ต้องคลิกขวา extract to Billy Argel font เพราะว่าในนี้ผมมีโฟลเดอร์เยอะเกินไปนะครับ มันจะหายาก เพราะฉะนั้น extract to Billy Argel font นะครับ มันก็จะกลายมาเป็นโฟลเดอร์หนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงโฟลเดอร์ Billy Argel font เราดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะมีชื่อฟอนต์ ถ้าใน Windows สูงๆ Windows แปด Windows สิบ นะครับ ให้เรา คลิกแล้วก็ install ตรงนี้ได้เลยนะครับ install เข้าไปที่เครื่องเราได้เลย ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ อ่า หรือถ้า คือบางบางเครื่องเราอาจจะดับเบิลคลิกขึ้นมา ดูฟอนต์แล้วก็คลิกที่ install นี้ก็ได้นะครับ install แต่อันนี้ผม install แล้วมันก็เลยแจ้งเรานะครับ โอเค ผม install เรียบร้อย ก็จะมีฟอนต์ชื่อฟอนต์นี้นะครับ อ่า ต่อไปทำยังไงนะครับ ตอนนี้ผม install เข้าไปแล้วนะครับ อ่า เราก็คลิกโอเคเข้าไป โอเค มันก็จะมีฟอนต์ตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ ฟอนต์ตัวนี้ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย มันก็จะไม่มีเครื่องหมายตกใจนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้ อันนี้หมายถึงว่ามีมีฟอนต์นี้แล้วนะครับ มีฟอนต์นี้แล้วเรียบร้อย มีฟอนต์นี้แล้วเรียบร้อย แต่เขาสร้างไฟล์ให้เรา ขนาด น้อยเกินไปหน่อยนะครับ มันก็เลยเวลาเราขยายขึ้นมาที่ สองร้อย แล้วมันดูเบลอๆนะครับ อ่า มาดู image size ดูนะครับ ตอนนี้ขนาดมันอยู่แค่นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบสองคูณสามร้อย สี่สิบสอง พิกเซลนะครับ มันขนาดเล็กนะครับ ถ้าถ้ามองในภาพรวมแบบนี้มันก็โอเคชัดอยู่ แต่ว่า ตอนนี้ผมอยากได้ ไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์เวกเตอร์ด้วย สามารถขยายเท่าไหร่ก็ไม่แตกนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปทำกราฟิกภาพขนาดใหญ่นะครับ เป้าหมายของผม ดังนั้นผมจึงจะต้องใช้ Illustrator เข้ามาช่วยไอ้ตัวสีเหลืองๆ AI เนี่ยนะครับ ทำได้โดยการ ผมเลือก ไอ้ฟอนต์ตัวนี้ ตรงนี้เขาปิดไว้เฉยๆนะครับ ผมลบออกนะครับ ผมจะเอาทั้งหมดนะครับ ผมคลิกตั้งแต่ตัว T ลงไปจนถึง shape นี้ก็คือเส้นนะครับ ไปถึงถึง shape คลิกแล้วก็ Shift แล้วก็มาคลิก layer สุดท้ายนะครับ มันก็จะเลือกทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วผมคลิกหัวมันย่อลงมานิดนึงนะครับ เปิด Illustrator ขึ้นมา แล้วผมก็เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ New แล้วก็เอาขนาด สามสิบ เซนคูณสามสิบ เซนโอเคไป เราก็จะได้ขนาดมาขนาดนึงนะครับ หลังจากนั้นผมคลิกที่ Photoshop ขึ้นมา ตอนนี้ผมเลือก layer ทั้งหมดแล้วนะครับ เลือก layer ทั้งหมดไปแล้ว ผมคลิกที่โลโก้นะครับ ลากเข้ามาเลยนะครับ ลากเข้ามาที่ Illustrator ได้เลยนะครับ มันก็จะเกิดเป็นภาพเล็กๆขึ้นมา จากนั้นก็คลิกที่ไอ้เครื่องหมายตรงนี้นะครับของ Illustrator นะครับ Free Transform Tool หรือคลิกที่ตัว E ก็ได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งปั๊บ มันก็จะเป็นกรอบให้เราสามารถขยายได้นะครับ เวลาขยายถ้าไม่อยากให้มันยืดอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Shift ค้างเอาไว้นะครับ Shift ค้างเอาไว้แล้วก็ขยายนะครับ Shift ค้างเอาไว้ขยายขึ้นมานะครับ โอเค เอาละทีนี้ผมก็จะได้อ่าตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นมันมีวิธีการหนึ่งก็คือการ draft โลโก้แบบง่ายๆ เดี๋ยวผมจะขอเสนอเลยแล้วกันเนาะอ่าเผื่อใครจะไปลองทำดูนะครับ ผมคลิกที่โลโก้ปั๊บหนึ่งครั้งแล้วปุ่มข้างบนแถบบนเนี่ยมันจะมี Image Trace กับ Mask อยู่ ผมคลิกเลือก Image Trace นะครับ คลิกลองดูปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นภาพเวกเตอร์เลย คือมันจะเอาภาพนั่นแหละ เอามาแปลงเป็นไฟล์เวกเตอร์ลงใน Illustrator นะครับ โดยที่เราไม่ต้องวาดใหม่นะครับ ถ้าใครขยัน draft ต้อง draft โดยละเอียดนี้จะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อันนี้ผมเอาคร่าวๆก็คือ เอาเค้าโครงตัว เอ็น เอส เนี่ยมันยังคล้ายตัวเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เอ็น เอส จะคล้ายตัวเดิมนะครับ เอ็น เอส คล้ายตัวเดิม ถ้าเป็นภาพนี้เราพอรับได้นะครับ ทีนี้อ่าก็ไปคลิกที่หัวลูกศรหรือตัว A นะครับอ่าแล้วก็คลิกเลือกกรอบแล้วก็กด delete ออก เอ้ย โทษทีนะครับ Ctrl Z ก่อนนะ ยังไม่ image trace เลยนะครับ ยังไม่ expand นะครับ ให้คลิก expand ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะลบทั้งหมด expand ปุ๊บ เสร็จปั๊บ อ่ะ คลิกข้างนอกหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่กรอบ แล้วก็ delete ออก ลบกรอบออกนะครับ ทีนี้มันจะมีส่วนสีขาวติดมาอยู่นะครับ ที่อยู่ข้างใน ผมอยากรู้ว่าส่วนไหนที่ผมจะลบออกบ้าง ให้ไปที่ View นะครับ แล้วก็เลือกที่ Show Transparency Grid นะครับ อ่ะโอเค เห็นไหมครับ ไอ้ตรงลายๆเนี้ยก็คือไม่มีพื้นหลัง ตอนนี้มีพื้นหลังสีขาวแทรกมาอยู่ ผมจะลบออกนะครับ คลิกเลือกแล้วก็ลบออกได้เลยนะ โอเค ไอ้ตัว เอ็น เอส เนี่ยพอรับได้นะครับ ไอ้ตัว เอ็น เอส พอรับได้ หรือเนื่องจากมันเป็นฟอนต์นะครับ จริงๆแล้วไอ้ตัว เอ็น เอส เนี่ยเราสามารถทำอีกวิธีหนึ่งก็คือ การใช้ตัว T แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลย เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส ผมเลือกที่ขยายแล้วก็ขยายขึ้นนะครับ เวลาขยายเลือกทึบแล้วก็มาเลือกที่ขนาดตัวอักษรลากทึบแล้วก็หมุนที่ล้อที่อยู่ตรงเมาส์นะครับ หมุนขึ้น มันก็จะได้ขนาดใหญ่ขึ้น หรือจะคลิกแล้วก็พิมพ์มาเลย สองร้อย อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ สามร้อย ตัว เอ็น เอส เนี่ยเป็นฟอนต์ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงไปในเครื่องของเรานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีในเครื่องแล้วเรียบร้อย ชื่อฟอนต์นี้นะครับ ผม Copy มา แล้วก็วางลงไปในนี้เลยนะครับ Ctrl V แล้วก็ Enter เห็นไหมครับ มันก็จะได้ฟอนต์ตัวนี้มานะครับ ฟอนต์ตัว เอ็น เอส มา เป๊ะเลยสวยงามเลยนะครับ สามารถขยายได้แน่นอนทีนี้ เนื่องจากว่า layer มันเนี่ย ถ้าเราเอาไปวางทับซ้อนกันแล้วแล้วเลือกคลิกเนี่ย มันก็จะสับสนนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเพิ่ม layer เข้าไปอีก layer หนึ่งข้างบนนะครับ โดยคลิกที่ตรงนี้นะครับ create new layer แล้วก็ผมก็มาจับตัวนี้นะครับ Ctrl X แล้วก็คลิกที่ layer ข้างบนหนึ่งครั้ง Ctrl V นะครับ วางลงไป ก็คือการเอาภาพ การเอาตัวอักษรเมื่อกี้ใส่เข้าไปอีก layer หนึ่ง layer ข้างบนนะครับ แล้วผมก็ล็อก layer ข้างล่างไว้ คลิกที่ตรงนี้นะครับ เป็นลูกกุญแจล็อก layer ข้างล่าง ตอนนี้ผมไม่สามารถทำอะไรได้กับ layer ข้างล่างนะครับ ผมทำได้อย่างเดียวคือ layer ข้างบนนะครับ layer ข้างบน เวลาเราเอามาซ้อนทับกันเนี่ย มันก็จะ <coughs> ทำได้เฉพาะ layer ข้างบนนะครับ ตัวอักษรเราต้องการให้มันใหญ่ขึ้นและมีขนาดเท่าตัวเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมต้องเพิ่มขนาดตัวอักษรไปสัก ห้าร้อย นะครับ โอเค ก็ดูว่ามันทับกันสนิทหรือยังนะครับ ตอนนี้คิดว่ายังไม่ทับกันสนิทนะ อ่า อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ดูมันห่างๆนิดนึงใช่ไหมครับ ห่างๆนิดนึงแสดงว่ามันต้อง enter ไปห่างหนึ่งครั้ง วางลงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค นี่นะครับ เราก็ดูว่ามันซ้อนทับกัน เป็นยังไงกับภาพเดิมนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ลองดู ตัวขนาดเท่ากันละ เรียบร้อย ไอตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ผมล็อก layer ข้างบนไว้ คลิกที่กุญแจ แล้วก็เปิด layer ข้างล่าง เพื่ออะไรครับ ตอนนี้ผมจะมาทำ เอ็น เอฟ Photographer ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งผมย้อนกลับไปดูที่ Photoshop นะครับ Photoshop ของผม อ่า มันจะเป็นฟอนต์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ ซึ่งในเครื่องผมก็มี คลิกดูที่ฟอนต์จะเป็น Angsana New ธรรมดา Angsana New ธรรมดานะครับ ตัวนี้ ผมคลิก Copy ไปเลย อ่า ก็จะเป็นตัวตัวเนี้ย เอ็น เอฟ เนี่ยนะครับ ไปที่ Illustrator ของเรานะครับ อ่า โทษทีนะครับ ผมล็อกผิด <laughs> เปิดตัวบนนะครับ ล็อกตัวล่างไว้ก่อน ล็อกตัวล่าง อ่ะ พิมพ์ วางก่อน วางลงไปมองเห็นไหมครับ มันเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับ คลิกที่ด้านซ้ายนะครับ เลือกสีดำนะครับ ตัวนี้ ลองดูอังสนานิวมาแล้วนะครับ เลือกอังสนานิวปุ๊บ ขยายขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มันเท่าตัวเดิมนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ วางเอาไปทับตัวเดิม มันอาจจะทับกันไม่สนิทนิดนึงนะครับ เดี๋ยว โอเค ประมาณนี้ทับกันสนิทละ นี่ก็คือ เอ็น เอส Photo ทับกันสนิทละ อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วเส้นตรงนี้นะครับ วาดใหม่ก็ได้ อ่ะ เส้นเราเลือกเส้นมาหนึ่งเส้นแล้วก็วาดตามนี้เลยนะครับ กดชิปจะกลายเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วปล่อย อยากได้เส้นใหญ่ขึ้นเราเลือกที่ stroke เพิ่มความหนานิดนึง อ่าโอเค นะประมาณสี่ point ก็แล้วกัน โอเคนะครับ จากนั้นตัวอักษรข้างล่างแทบอ่านไม่ออกเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ www ตรงนี้ copy มาเลยนะครับ copy www new ตัวนี้ แล้วก็สร้างขึ้นสร้างตัวอักษรขึ้นใหม่นะครับ ว่างนะครับ Ctrl V นะ เลือกสีดำนะครับ สีดำปั๊บ อ่ะขยายขนาดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ให้มันเท่าตัวเดิมนะครับ โอเค เว็บตรงนี้ อันนี้ผมอยากได้ขนาดใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ผมจึงเอาประมาณนี้เว็บนี้นะครับ ผมจะมองไม่ชัดนะครับผมอยากให้มันหนาขึ้นนิดนึงนะครับ ผมเลือกที่ brush and italic ก็แล้วกัน ก็คือให้มันหนาขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็หนาขึ้นเหมือนกันนะครับ เลือก brush italic ให้มันหนาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปนะครับ ปิดไอตัวล่างปุ๊บ เห็นไหมครับว่าเราจะได้ไฟล์เวกเตอร์นะครับ เป็นไฟล์ที่สามารถขยายเท่าไหร่ก็ไม่แตกนะครับ ตัวนี้เพราะเราทำใน Illustrator เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมอยากแนะนำนิดนึง ถ้าเกิดเราพึงพอใจแล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะส่งไฟล์นี้ไปให้ร้านปริ้นหรือทำให้ร้านทำโดยที่ไปเป็นไฟล์ Illustrator เนี่ยนะครับ เป็นไฟล์ AI เนี่ย เราควรที่จะทำตัวอักษร create outline ออกก่อนนะครับ วิธีการทำก็คือคลิกที่ตัวอักษรเลยนะครับ แล้วก็คลิกขวา create outline นะครับ มันก็จะทำงี้ ถ้าทำแบบนี้แล้วเสร็จปุ๊บ มันขยายเท่าไหร่ก็ไม่แตก แล้วก็อักษรเครื่องเขาจะมีหรือไม่มีก็ไม่เพี้ยนนะครับ สามารถไปเปิดที่เครื่องไหนที่มี Illustrator ก็จะได้โลโก้แบบนี้นะครับ ส่วนตัวล่างก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องเขาจะมีฟอนต์หรือไม่มีฟอนต์นั้นก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ อ่า create outline อันนี้ก็ create outline นะครับ มาดูนะครับ ผมลดขนาดลงเหลือ สิบ ทีนี้ผมเลือกครอบทั้งหมด แล้วก็คลิกที่ไอตัว E นะครับ หรือ Free Transform Tool คลิกเลือก ผมลองขยายดูปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะไม่แตกเลยนะครับ ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการเลยนะครับ กดชิปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อรักษา ระยะนะครับ อ่า จะไม่แตกเลยนะครับ ภาพจะคมชัด ปุ๊บ เป็นภาพกราฟิก อ่า เขาเรียกว่าเป็นภาพที่ไม่ไม่ สามารถเอาไว้ใช้งานกราฟิกได้ เกือบทุกจะชนิดนะครับที่ไม่แตกนะครับ จะปริ้นไวนิลจะทำอะไรก็ได้นะครับ โลโก้ตัวนี้ส่งไปให้ เขาสกรีนเสื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นไฟล์ Illustrator จะดีมากเลยนะครับ หรือพวกทำ เลเซอร์ลงบนไม้ เลเซอร์ลงบน วัสดุต่างๆนะครับ ก็ จะใช้ จะใช้ไฟล์เวกเตอร์นี้เป็นหลักนะครับ อันนี้แนะนำเท่านี้นะครับ ส่วนเส้นอันนี้มันอาจจะเล็กไปขยายนิดนึง นะ ขยาย ให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลดขนาดลง มันเต็มจอเกินไปเนาะ ครอบแล้วก็ คลิกที่ตัว E นะครับ แล้วก็กดชิปนะครับ เอาขนาดเล็กๆก็ได้นะครับ เพราะอันนี้ผมไม่ต้องการใหญ่มากขนาดนั้นนะครับ ไปที่หนึ่งร้อย อ้าวหายไปไหนละ ไปที่ห้าสิบ ลดขนาดมันลง ไอ้กรอบสีดำนี้คือขนาด สามสิบคูณสามสิบ เซนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมขอ Save As เลย Export เป็น บี เอ็ม พี ไปเลยนะครับ ชื่อว่า เอ็น เอส ก็แล้วกัน อันนี้ผมจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อคือการเลเซอร์ลงบนแฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ ต้องเป็นไฟล์ บี เอ็ม พี ก็ผมเลือกที่ Grayscale เอาสีดำนะครับ อันนี้เลือกสุดๆไปเลยที่ สามร้อย พี พี ไอ กดโอเค เราก็จะได้ภาพ เอ็น เอส นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ภาพของผมนะครับ โลโก้ของผมก็จะเป็นตัวนี้ เหมือนโลโก้ ตัวนั้นเลยนะครับ อันนี้คือขนาดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราขยายที่ร้อย เห็นไหมครับ ภาพคมชัด ไม่แตกเลยนะครับ อ่า ก็ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะมานำเสนอต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ